สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ที่เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่กำลังพลิกโฉมวงการเกษตรกรรม ที่จะช่วยให้เกษตรกรทำงานได้รวดเร็ว แม่นยำ และลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีมากมายที่สามารถนำมาใช้ในการเกษตรได้ แต่เทคโนโลยีการเกษตรที่ได้รับความนิยมมี 3 เทคโนโลยีดังนี้ โดรนเพื่อการเกษตร แทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะ และ IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ มาเจาะลึกทุกเรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตร ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยครับ เทคโนโลยีที่ 1 โดรนเพื่อการเกษตร สำหรับโดรนเพื่อการเกษตร คือ อากาศยานซึ่งไม่มีนักบินที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการทำงานหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจแปลงเกษตร รดน้ำ ให้ปุ๋ย หรือยาป้องกันศัตรูพืช การหว่านเมล็ด และการตรวจสอบวิเคราะห์สภาพแวดล้อม และสุขภาพพืช โดยเกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากโดรนเพื่อการเกษตร เช่น ทำงานได้เร็วกว่าคน ประหยัดเวลาเพิ่มขึ้น เพิ่มคุณภาพและจำนวนผลผลิต เพิ่มความปลอดภัย ไม่ต้องสัมผัสสารเคมีโดยตรง เพิ่มโอกาสวางแผน การทำไร่ สวน คาดการได้ในระยะยาว ลดปัญหาด้านแรงงาน คำนวณพื้นที่แม่นยำ ลดต้นทุนในการผลิต ลดความเสียหายจากการเหยียบย่ำผลผลิต ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยสามารถเลือกโดรนเพื่อการเกษตรให้เหมาะกับพืชและขนาดแปลง เกษตรกรที่เพาะปลูกพืชใบ สวนผัก หรือพืชดอกที่มีโอกาสร่วงหรือช้ำง่าย หรือเกษตรแปลงเล็ก เหมาะกับโดรนเกษตรขนาด 10-17 ลิตร เกษตรกรที่มีพื้นที่กว้าง หรือพืชที่ต้องการให้น้ำ ปุ๋ย หรือสารเคมีปริมาณมาก หรือเกษตรแปลงใหญ่ พืชที่ทนทานไม่ร่วงง่าย เหมาะกับโดรนเกษตรขนาด 16-30 ลิตร โดยทั่วไป โดรนสามารถปรับการฉีดพ่นและความสูงการบิน เพื่อให้มีผลกระทบกับพืชน้อยลงได้ ดูสเปคเครื่องเหล่านี้เพื่อให้ตรงกับการใช้งานฉีดพ่นแปลงเกษตร ทั้งหมดนี้จะช่วยทำงานให้เหมาะสมกับไร่ สวน หรือแปลงเกษตรของเรา เทคโนโลยีที่ 2 แทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะ แทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะ คือการผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ให้เข้ากับแทรกเตอร์ ในระบบมักจะประกอบด้วยตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่จะติดกับตัวรถ และซอฟต์แวร์ หรือระบบการจัดการข้อมูล ซึ่งสามารถใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้สามารถเก็บข้อมูลที่ต้องการ แล้วนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้เพื่อวิเคราะห์ วางแผน และจัดการพื้นที่ปฏิบัติงาน โดยเกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากแทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะ 3 ลด คือ ลดต้นทุน ลดพลังงาน และมลพิษ ส่วน 4 รู้ คือ รู้พื้นที่ วัดแปลง คำนวณพื้นที่ว่าทำไปเท่าไหร่ เพื่อลดความเสียเปรียบของเกษตรกร ไม่ต้องวัดพื้นที่เอง รู้เส้นทางและตำแหน่ง ติดตามได้ รู้ต้นทุนการใช้งาน ตรวจสอบได้ รู้ความคืบหน้า วางแผนการทำงาน วันและชั่วโมงทำงานในแต่ละพื้นที่ได้ สามารถเลือกใช้แทรกเตอร์การเกษตรอัจฉริยะ ขนาดเครื่องยนต์น้อยกว่า 40 แรงม้า ที่เหมาะกับการเกษตรแปลงเล็ก หรือการเกษตรครอบครัว มีพื้นที่ราว 10-15 ไร่ หรือใช้งานอเนกประสงค์ในสวน ทั้งกลุ่มพืชไร่ พืชสวน ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น หรือไม้ผล รวมถึงการรับจ้างสำหรับเกษตรแปลงอื่น เช่น เตรียมหน้าดิน ไถกลบ หรือกำจัดวัชพืชและแมลง ช่วยปลูก ใส่ปุ๋ย หรือพ่นยา ช่วยคำนวณพื้นที่ และราคาบริการได้แม่นยำและง่ายขึ้น เทคโนโลยีที่ 3 IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีคือ IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ หรือ Internet of Things เป็นเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้ในฟาร์ม ให้สามารถเชื่อมโยงรับส่งข้อมูล เพื่อสั่งการอุปกรณ์หรือระบบต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต เสมือนอุปกรณ์เหล่านั้นสามารถสื่อสารกันได้เอง ช่วยให้เราควบคุมอุปกรณ์ และเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือ อีกทั้งช่วยให้พยากรณ์หรือดูแนวโน้มเปรียบเทียบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในอนาคตได้ โดย IoT จะเข้ามามีบทบาทเป็นผู้ช่วยในหลากหลายมิติ เช่น ช่วยควบคุมและสั่งการ เพิ่มความแม่นยำในการให้น้ำหรือปุ๋ยตามความต้องการของพืช เพิ่มอัตราการรอด ลดความเสี่ยงจากศัตรูพืช และผลผลิตโตสม่ำเสมอ ช่วยบริหารจัดการแปลง ลดปัญหาแรงงาน สะดวก ประหยัดเวลา เข้าถึงแปลง และจัดการได้ทุกที่ทุกเวลา ดูแลและป้องกันความเสี่ยงได้ดีขึ้น ช่วยลดต้นทุน วางแผนได้ง่าย รู้ปริมาณที่ใช้ เก็บข้อมูลไว้วางแผนปลูกรอบต่อไปง่ายขึ้น ประโยชน์และจุดเด่นเหล่านี้จะช่วยต่อยอดให้เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณภาพ เพิ่มรอบการปลูก และเพิ่มรายได้ในอนาคต การเลือกใช้ IoT ภาคการเกษตรอัจฉริยะ ควรเลือกพิจารณาให้เหมาะกับรูปแบบและพืชที่ต้องการเพาะปลูก สำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชต้นขนาดใหญ่ ผัก ผลไม้ หรือไม้เศรษฐกิจ พืชสวน หรือสวนผลไม้ หรือพืชไร่ เหมาะกับสมาร์ทฟาร์มสำหรับพื้นที่เปิด หรือฟาร์มสวนเปิด ส่วนเกษตรกรที่ปลูกพืชกลุ่มที่ต้องการการดูแลมากขึ้น พืชประเภทมูลค่าสูง เหมาะกับแบบโรงเรือนที่สามารถควบคุมปัจจัยสภาพแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร อย่าลืมเลือกที่มีเครื่องหมายรับรองที่ได้ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานภาครัฐ เช่น บัญชีบริการดิจิทัล เลือกได้จากเว็บไซต์ techhunt.depa.or.th มาตรฐานดีชัวร์ มั่นใจได้ว่ามาจากผู้จำหน่ายที่น่าเชื่อถือ สินค้ามีมาตรฐานปลอดภัย และยังได้สนับสนุนผู้ประกอบการไทยด้วยกัน หากคุณกำลังมองหาวิธีปรับปรุงการทำเกษตรให้ทันสมัยและประหยัดเวลา ทั้ง 3 เทคโนโลยีนี้จะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่คุณไว้วางใจได้อย่างแน่นอนครับ พบกับกิจกรรมยกระดับและเสริมศักยภาพด้านการเกษตรได้ทาง depa.or.th หรือจากลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเกษตรสมัยใหม่ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โครงการ One ตำบล One Digital OTOD Season 2 โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม